ข้อ 4 ผลคูณของจำนวนคี่บวก2จำนวนที่เรียงติดกันเป็น675จงหาจำนวนคี่2จำนวนนั้น จำนวนคี่2จำนวนที่อยู่ติดกันเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ มีค่าห่างกันเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น3กับ5มีค่าห่างกันอยู่2ถูกไหม แสดงว่าเราไม่รู้ว่าจำนวนคี่นี้คือจำนวนไหนหรอก เรากำหนดให้มันเป็น x ตัวหนึ่งเป็น x ตัวน้อย คี่น้อย คี่น้อยเท่ากับ x เพราะฉะนั้นคี่ที่มีค่ามากกว่า ก็จะต้องเป็น x บวก2ถูกเปล่า เขาบอกว่าจำนวนคี่2จำนวนนี้ที่เรียงติดกัน คูณกัน เอามาคูณกัน เป็น675ก็คือคูณกันแล้วเท่ากับนั่นแหละ เท่ากับ675เขาให้เราหาจำนวนคี่2จำนวนนั้นถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่แล้ว x บวก2เท่ากับเท่าไหร่ ง่ายๆ แก้สมการกระจายเลย x กำลัง2บวก 2x ย้าย675มาเป็นลบ675เท่ากับ0ข้อนี้ แยก2วงเล็บอีกเหมือนกันดีไหม675เกิดจากอะไรคูณกันบ้างเอ่ย5 1 5ทด1 5 3 15ทด2 5 5 25 5 2 10ทด3 5 7 3 5 3หาร3 1 3ทด2 3 9 27 5 3 15 2 19เป็น38โอ้เกินไม่เอาไม่เอา ได้ไหมเดี๋ยวนะ ไหนลองหาไปด้วยสิ ช่วยกันหาช่วยกันหา คิดไม่ออกแฮะ แทนสูตรสิ แยกสองวงเล็บไม่ได้ ก็ต้องแทนสูตร ตอนแรกไม่อยากแทนสูตรเพราะว่า ไอ้นี่มันเยอะไง มันต้องใช้ 4ac คูณกัน x จะมีค่าเท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองคือ4ลบ4คูณ a คือ1คูณ c คือ675ส่วนด้วย 2a คือ2คิด เมื่อกี้ที่เราคิดว่า675เกิดจากอะไรคูณกันบ้างเห็นปะ โอ้ เดี๋ยวนะ อันเนี้ยเราหารผิด มีหน้าถึงไม่ออก ลองใหม่675หาร5 515ทด1 5 3 15ทด2 5 5 25เอา5หาร5 2 10 5 7 3 5โอเคแล้ว3หาร9เอา3หาร3ได้อย่างนี้5คูณ5คูณ3คูณ3คูณ3อ่ะเอานี้ออกไปไม่ใช่แหละ เราแยก2วงเล็บได้ ทำไงให้มันต่างกัน2เป็นเครื่องหมายลบเห็นปะแสดงว่าผลต่างต้องเป็นบวก2อ่ะลองมาจับคู่กัน5 5 25 3ยกกำลัง3เป็น27โอเคเลยต่างกัน2แล้วเห็นปะ โดยที่ ตัวมากต้องเป็นบวก บวก27ลบ25คือบวก2โอเคนะ x บวก27 x ลบ25เท่ากับ0แปลว่า คำตอบของข้อนี้ x จะต้องเท่ากับ25หรือไม่ก็ลบ27แต่ว่าเขาบอกว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนคี่บวก เพราะฉะนั้นลบ27ไม่ใช่ เมื่อตัวหนึ่งเป็น25แล้วอีกตัวหนึ่งจะต้องเป็น27อีกตัวเป็น23ไม่ได้นะเพราะอย่าลืมว่า x เนี่ยเรากำหนดให้เป็นตัวน้อยเพราะงั้นอีกตัวหนึ่งต้องมากกว่าก็คือ27 keyword อีกคำหนึ่งคือข้อนี้เลขคี่มันเรียงติดกัน จบ